สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Yu Yu Hakusho ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนวจัดทีมต่อสู้เนาะตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการอยู่บน store ไต้หวันฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้จะเปิดให้เล่นอยู่บน store จีนนะครับผมใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็ลองโหลดไปเล่นดู ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับมากดเข้าไปครับ ภาพเกมก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะสำหรับเกมนี้นะครับนี่มาแล้วโอเค อันนี้จะเป็นโฆษณานะครับโฆษณาแบบขายของอะไรประมาณนั้นนะครับผมตัวละครเนาะระดับ SSR นะครับก็หน้าเมนูหลักของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนภาษาอย่างที่เห็นเลยมันจะเป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็ยังไม่มีภาษาอังกฤษนะครับตัวเกมยังไม่มีบน store ไทยเด้อ อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้กันก่อนนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับตัวเกมจะมี quest ด้วยนะ quest อยู่ตรงนี้นะครับให้เราไปทำตามที่เกมมากำหนดนะครับพอทำเสร็จแล้วก็จะได้รับของรางวัลนั่นเองเนาะมากดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมนี่ฮะมันจะมีด่านให้เราเลือกมาเรื่อยๆนะครับผมผ่านไปเรื่อยเนาะตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่าน 3-5 แล้วนะครับมากดเข้าไปเลยนะครับระบบการต่อสู้เนี่ยมันจะมี auto อยู่นะครับก็เล่นไปสักพักหนึ่ง auto มันจะเปิดนะครับช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดนะ อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยมีแบบ กำหนดด้วยนะครับว่าถ้าทำตาม ตัวเกมมากำหนดตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับถ้าทำไม่ครบก็ได้ไม่ครบอะไรประมาณนี้เกมมือถือแนวประมาณนี้เนี่ยมันมีอยู่แล้วเนาะ นะหลายๆคนก็น่าจะรู้กันนะครับมากดเข้าไปเลยครับ
次は霊能力を測るじゃんけんゲーム。
นี่จัดไปก็จะมีเรื่องราวมีเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับก็ข้ามไปได้เลยเพราะว่าอ่านไม่ออก โอเคครับกดข้ามไป นี่มาแล้วครับตอนแรกเนี่ยเราสามารถที่จะทำการแบบว่าจัดทีมลงไปก่อนนะครับสลับสับเปลี่ยนตัวละครให้ไปยืนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งได้เลยนะครับว่าจะให้มันยืนตำแหน่งไหนนะครับผมมันจะมีกำหนดบอกอยู่เห็นไหมฮะ อันนี้คืออยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ระหว่างขีดตรงนี้นะครับผม แค่นั้นเองนะอ่ะโอเคเมื่อเราเอาตัวละครลงเรียบร้อยแล้วก็กดต่อสู้ได้เลยนะครับตอนนี้ผมเปิด auto ไว้แล้วนะฮะ มาครับเวลาต่อสู้นะครับมันก็จะต้องใช้ไอ้เจ้าตัวนี้ฮะคะแนนวิญญาณตรงนี้นะครับในการออกไปต่อสู้นะเดี๋ยวผมเอาแบบคูณ1แล้วกันนะครับเนี่ย ตรงคะแนนวิญญาณตรงนี้ต้องเก็บไปเรื่อยครับ ถ้าเกิดไม่มีคะแนนวิญญาณตรงนี้มันก็จะใช้ skill พวกนี้ออกไปต่อสู้ไม่ได้นะครับผม นี่เห็นไหมมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ การต่อสู้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเองนะครับก็แค่กดปิด auto ไปแค่นั้นจบเลยนะครับผมแต่ว่า ผมว่าเล่นแบบ auto แหละดีสุดแล้วนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาแบบคอยควบคุมอะไรเงี้ยนะครับนี่พอเสร็จแล้วก็ได้ EXP อะไรมานะครับแล้วก็นี่ฮะก็จะได้ของรางวัลตรงนี้เลยนะครับ อ่ะมาสู้กับบอสอีกสักด่านแล้วกันนะครับจัดไปนี่
最後は
โอเค
霊気量を測れるように特別に作った
ลุยเลยฮะ ข้ามไปเนื้อเรื่องไม่ต้องดูครับผม โอเค
カラオケゲームだ。
จัดลุยสู้เลย มาครับผม นี่ ตูม เร่งความเร็วหน่อยนิดนึง นี่ มันจะมีท่าไม้ตายของตัวละครอยู่นะครับผมถ้าเกิดมันใช้ก็มันก็จะเป็นแบบ cutscene ออกไปให้ดูนะครับ เฮ้ยตัวนี้ตายยากว่ะ มามึนๆอยู่มา มันไม่เชิงว่าเป็นแนว Turn-Based นะสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเต็มตรงคะแนนวิญญาณตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแบบเอามาใส่เป็น skill แล้วก็ให้มันออกไปต่อสู้ได้เลยนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อย โอเคครับผมก็อันนี้ก็จะผ่านด่านมาเรื่อยๆครับเป็น 3-7 อะไรประมาณนั้นนะฮะ ด่านที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสู้แบบเสร็จโอเคทุกอย่างแบบเต็มเปี่ยมเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะแบบว่ามารับของรางวัลได้นะครับผมมันจะมีของรางวัลมาให้เนี่ยตรงนี้ฮะ นะประมาณนี้อันนี้ก็คือรูปแบบการต่อสู้ของตัวเกมนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวกลับไปที่หน้าเมนูหลักนะครับทีนี้ตัวเกมก็แน่นอนแหละนะครับเกมแนวนี้มันจะต้องมีระบบกาชาอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเปิดกาชาเลยแล้วกันนะครับ กาชาอยู่ไหนนะอันนี้หรือเปล่านะฮะ นี่กดเข้ามาดูใช่ครับอันนี้คือ เป็นตู้กาชานะครับก็รู้สึกจะมีทั้งหมด3ตู้นะครับ1 2แล้วก็3นะครับนี่แค่นี้แหละนะครับเอ้ย4ดิ มี4ตู้นะครับก็เดี๋ยวผมมาเปิดตู้นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนนี้มีไอ้เจ้าแต้มอันนี้อยู่ทั้งหมด7อันนะครับก็เสียดายไม่มี10นะถ้ามี10เนี่ยจะเปิดได้แบบ10ครั้งที่เดียวเลยนะครับเปิดทีละอันแล้วกันนะครับปึ๊บ จัดไปฮะ น่าจะไม่ได้ตัวละครแบบดีอะไรมากมายหรอกนะครับโหดูดิมันไม่เป็นตัวละครด้วยนะ มันเป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ เยี่ยม จะได้แต่เศษชิ้นส่วนหรือเปล่า โอเค สวยๆ <laughs> ก็เศษชิ้นส่วนที่เราได้มาเนี่ยเราก็เอาไว้ไปแบบว่า เสริมความสามารถให้กับตัวนั้นๆได้นะครับผม โอเค เรียบร้อย หมดยังเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกดออกไป ยังเหลืออีก2ใบด้วยนะครับ มาดูอันนี้บ้างนะฮะนี่ครับผมมีทั้งหมด13อันนะครับ มาจัดเลยครับเปิดแบบ10ครั้งทีเดียวรวดเดียวเลยนะฮะ จัดไปปึ๊บ มาครับมันต้องมีของดีนี่ไงสีทองมาแล้วมีสีม่วงด้วยนะฮะ นี่1ตัวเฮ้ย SSR เลยเหรอ โอ้ สุดจัด SSR มาแล้วครับตัวแรก อันนี้ระดับ SR นะสีม่วงก็สีทองนั่นแหละนะครับน่าจะเป็น SSR นะครับมีตัวเดียวนะฮะแล้วก็สีม่วงก็จะเป็น SR นะครับต่อมาก็จะเป็นระดับ R ธรรมดาละนะครับสีฟ้าเนาะ นี่ฮะ มันจะเปิด SSR ให้เราดูก่อนอันดับแรกเลยนะครับ โอเค ได้ SSR มาตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับส่วนตู้อื่นๆก็ จะต้อง ใช้เพชรในการซื้อมั้งนะฮะไหนลองดิ กดไม่ได้ด้วยนะฮะเนี่ยไม่ได้เลยเปิดไม่ได้จะต้องมีไอ้เจ้าใบอันนี้ด้วยนะครับผม ใช้เพชรซื้อไม่ได้ด้วยนะประเด็นนะครับยังไงก็ลองมาดูนะครับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสะสมได้จากการทำ quest ไปลงด่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีแจกมาให้อยู่นะครับก็ค่อยๆสะสมแล้วก็ค่อยมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้อันนี้ได้แล้วนี่เก็บไว้เห็นไหมฮะเนี่ยเก็บไว้เลยนะครับผมสะสมไปเรื่อยเนี่ย quest มันก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ลองกดติ๊กเข้าไปดูว่ามันจะพาเราไปไหนนี่ฮะก็จะเป็นอีกด่านด่านหนึ่งที่จะให้เราไปต่อสู้นะครับผมมันจะมีแบบให้เราไป เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมันจะพาเราเข้ามานะครับแล้วก็ระบบตัวเกมมันจะมีการสอนอยู่นะเหมือนแบบฝึกตัวละครหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับประมาณนั้นเนี่ยเป็นตัวละครนะครับผม ตัวใหม่ๆเนี่ยฮะเนี่ยนี่คือการเล่นแบบ manual นะอันนี้ไม่มี auto นะครับ ด่านเนี้ย เนี่ยมันก็จะให้เราเอา skill ลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้แต้มวิญญาณด้านล่างตรงนี้ในการต่อสู้นั่นเอง เนี่ยเอาลงไปนี่ฮะ ปึ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้จะได้เพชรนะครับ นี่ ได้เพชรเรียบร้อย ก็จะเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยแหละนะครับระบบการต่อสู้นะฮะโอเค ได้เพชรมาอีก100นะครับผมเนี่ยทำตามภารกิจนี่เห็นไหม ได้มาแล้วของ โอ้ได้มาแบบรัวๆเลยว่ะรอบนี้ โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คืออะไรกดเข้ามาดูซิ ได้ของรางวัลเพิ่มเติมมาอีกแล้ว ก็ความสำเร็จต่างๆนะครับเราก็อย่าลืมมาดูนะครับผม โอ้อันนี้ได้มาอีก5ว่ะ โอเคก็กดรับของอันนี้จะเป็นแบบว่าใช้เพชรที่เรามีเนี่ยนะครับมาแบบมาเปิดนะฮะ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพิ่มจำนวนเพชรเข้าไป โอเคสวยงามนี่เห็นไหมได้เพชรมาเพิ่มด้วยนะครับต่อไปก็ลงไปอีกได้ไหมได้ โอเคนี่ฮะ ทำให้เราได้เพชรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปใช้ 2,400 นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็ระบบตัวเกมก็หลังจากไปต่อสู้เนาะมาดูตรงนี้บ้างนะครับนี่ฮะตัวละครที่เราได้มานะครับเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดทำการอัพตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่น ผมอัพตัวนี้แล้วกันนะครับมาดูนี่ฮะมันจะมีตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมให้เราเข้ามาแบบทำการแบบอัพเลเวลนะครับนี่ฮะก็สามารถอัพได้นะครับผมอันนี้ยังใช้ไม่ได้ยาตัวนี้ใช้ยาตัวนี้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้เงินอีกนิดหน่อยนะครับเนี่ยก็กดอัพไป นี่เห็นไหมฮะ เลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม แล้วก็อันอื่นๆก็สามารถอัพได้อย่างเช่นอันนี้นะครับถ้าเรามีเศษชิ้นส่วนของตัวละครตรงนี้ก็สามารถอัพเพิ่มเติมเข้าไปได้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ skill ของตัวละครสามารถอัพได้นะครับโดยการใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะมาทำการอัพนะครับเนี่ยอัพไปเลยเห็นไหมฮะ มันก็จะเพิ่มละ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถอีกอันหนึ่งนะครับเนี่ยที่เราได้มาแล้วก็เอาใส่ไปเลยเนี่ยกดใส่ไปนะครับพอได้ครบนะครับก็จะสามารถอัพจากอย่างเงี้ยนะฮะสีแบบเทาๆอย่างเงี้ยกลายเป็นสีเขียวแล้วก็บวก1ด้วยนะครับประมาณนี้นะ ต้องเอาตัวที่แบบมันอัพได้เนี่ยตัวนี้ นี่ไงอันนี้คือเต็มแล้วนะครับแล้วก็อัพเลยใช้เงิน100นะครับผมเห็นไหมความสามารถเพิ่มเติมมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กดใส่ไปนะครับถ้ามีให้ใส่แค่นั้นนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้มาดู อันนี้อัพอันนี้ได้ละนี่เห็นไหมเศษชิ้นส่วนครบนะครับก็อัพไปเลยปึ๊บนี่จัดไป นี่ฮะมันจะมีให้เรามาดูแบบเหมือนเป็นเรื่องราวด้วยนะครับเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครตัวนั้นๆนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับคือผมอ่านไม่ออกนะผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยมันมีภาพมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้ดูนะครับผม ใครที่เป็นแฟนๆเมะเรื่องนี้นะครับก็ น่าจะแบบชอบนะสำหรับเกมนี้นะครับ <laughs> แต่เสียดายอย่างเดียวไงเสียดายตรงภาษานะครับผม มันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะฮะ ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะ โอเค ออกไปนะครับแล้วก็มาดูเมนูอื่นบ้างนะครับอันนี้ก็ความสำเร็จนั่นแหละนะครับก็มากดรับของรางวัลได้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ skill ติดตัวอะไรมาอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เพิ่มความสามารถแบบทั้งหมด ID ของเราอะนะครับเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ต่อไปอันนี้เป็นระบบเพื่อนนะฮะ add เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มา add ได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเรานะครับนี่ ก็จะมีเศษชิ้นส่วนของตัวละครที่เราได้มาเนาะนะครับแล้วก็มีกล่องอะไรอย่างงี้ให้เปิดก็มาเปิดได้นะนี่ฮะกดเปิดไป ปุ๊บนี่เอาไว้เพิ่ม ตัวละครนะครับเพิ่ม skill อะไรเงี้ยอันนี้เป็น ร้านค้านะครับขายของนะ นี่ ใช้เพชรซื้อได้ด้วยนี่ฮะใช้เพชรมาแลกซื้อกันนะครับถ้าเกิดมีเพชรเยอะก็มาซื้อนะครับประมาณนี้นะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็ มันจะมีเนี่ยคล้ายๆกับเป็นระบบ Season Pass นะหรือเปล่านะครับ คืออ่านไม่ออกไง <laughs> ก็ได้แต่เดาๆนะครับผมบางอันผมก็แปลไว้นะครับบางอันผมก็ไม่ได้แปลนะครับส่วนอันนี้ดูแล้วนี่หว่า แล้วก็อันนี้ โอเคกดรับของรางวัลไปได้นะครับ เนี่ยฮะถ้าเกิดทำตามที่โปรแกรมมากำหนดตรงนี้ก็มารับของรางวัลไปนะครับแล้วก็มีให้เก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะเหมือนจะได้แบบตัวละครนี้มาถ้าเกิดเต็มร้อยหรือเปล่านะครับคิดว่าอย่างนั้นนะระดับ SSR ด้วยนะครับผม นะต่อไปนี้ขายของนะครับขายของตอนเข้ามาตอนแรกอะเนาะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นร้านค้านั่นแหละเนาะ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายอันนี้ครับผม โอเคก็เป็นความสำเร็จอะนะครับที่ผมเข้ามารับแล้วก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมนะครับแล้วก็เนี่ยเมนูอื่นๆเนี่ยนะมันยังมีล็อกอยู่นะครับเนี่ยล็อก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 อยู่เลยนะครับก็ ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกมาให้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็กดเข้ามาดูได้นะครับนี่ คือตัวละครที่เราได้มานะครับเรากดเข้ามาดูแล้วก็กดรับของรางวัลเนี่ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ได้ใส่ชิ้นส่วนของตัวละครไปด้วยนะครับผม เนี่ยระดับ SR ที่เราได้มานะครับเลื่อนๆดูเห็นไหม นี่ฮะ ก็กดรับไป จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมนะยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับทีนี้ไปต่อสู้กันอีกสักรอบแล้วกันนะครับตัวละครได้มาใหม่ด้วยนะฮะด่าน3-7แล้วเนาะจัดไป ลุยเลยนะฮะ
さっさと始めてくれ。
ตัวละครได้มาเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็เอาไปลงได้นี่ฮะเห็นไหมก็ลองดูเอาลงตัวไหนลงตัวนี้แล้วกันแล้วก็ SR ปึ๊บโอเคตัวนี้ ลงไป เฮ้ยลงไม่ได้แล้วเหรออ๋อเต็มแล้วเต็มแล้ว โอเคโอเคเต็มแล้วครับเต็มแค่นี้นะฮะก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะเอาตัวไหนลงไปนะครับผมมาจัดเลย นี่
勝負
ลุย
始め。
ออโต้เรียบร้อยครับ ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรแล้วแป๊บเดียวก็น่าจะตายแล้ว นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ โอ้โหทำไมตัวระดับ SSR ของเราทำไมใช้ skill แบบกากจังวะ คือเลเวลมันยังไม่อัพเงินพวกนี้นะครับเพิ่งลงมาใหม่ เริ่มไม่แป๊บแล้วนะเนี่ย เริ่มแบบค่อนข้างที่จะได้อยู่ จัดไปเพื่อน ตูม เอา รอครับรอเกตพลังตรงนี้ครับผม พลังวิญญาณนี่ฮะอย่างนี้ครับผมถ้าเกิดตัวละครมันใช้ท่าไม้ตายได้มันจะเอาอย่างเงี้ยมาให้ดูนะครับเป็น cutscene มาให้ดูนะครับ โอ้ ตายยากใช้ได้เลยตัวนี้ จัดไปเพื่อน โอเคเรียบร้อยชนะแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาบรรยากาศ มาให้ดูนะครับผมใครที่สนใจก็ลองโหลดไปเล่นดูได้นะครับลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับสมัครก็ไม่ได้สมัครยากอะไรนะครับใช้ ID ที่ไม่ระบุตัวตนได้หรือว่าจะเป็น ID ของGoogle ก็สมัครได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไปแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีทุกคนครับ